สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงจะมาสรุปหวยที่ช่องเจ๊แดงคนเดิมนะคะ ช่องเจ๊แดงคนเดิม <laughs> ยังมีช่องเดียวค่ะ ช่องที่สองพหัสเอาไป จากช่องแป้งไลลา พหัสเอาเป็นช่องพหัสคนเดิมแล้วเนาะ ให้พหัสดำเนินงานติดตามกันได้เนาะค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยทาง YouTube นะคะ ติดตามเจ๊แดงทาง YouTube ในช่องทางเดียวเด้อค่ะเด้อ และช่องนั้นช่องปลอมหมด <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญกฐิน หมู่บ้านก็ยากซื้อเครื่อง นี่ก็เสียงเครื่องรบกวนอีกแล้วท่านผู้ชม เอ้ย โฆษณาหาเสียง นายก อบต. ขอบคุณท่านทุกคนที่ร่วมทำบุญกฐินกับเจ๊แดงเนาะค่ะ ไม่ว่า 19 บาท 29 บาท 20 บาท มีเต็มใจยินดีรับบุญจากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็มีความยินดีที่จะบริจาคลดการตระหนี่ถี่เหนียวของเรา ทำประโยชน์เพื่อสังคม ทำประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองเนาะ เราเกิดแผ่นดินนี้ พอเรามีช่องทางลดความตระหนี่ถี่เหนียวของเฮาลงก็บำรุงแก่ใจโลก บำรุงแก่สังคม บำรุงแก่เพื่อนมนุษย์ บำรุงแก่แผ่นดินเกิด ให้เราเกิดมาร่วมกันสร้างพัฒนาในครั้งนี้เนาะค่ะ ชั่วชีวิตหนึ่งมีเนาะค่ะ ต้องมีส่วนร่วม เราสิเกิดความภูมิใจประทับใจที่เรามีส่วนร่วม เจ๊แดงไปทำงานก่อสร้าง เจ๊แดงกะรู้สึกภูมิใจได้สร้างตึกสูงๆ ให้คนอยู่ แม้เราก็มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ เจ๊แดงก็ภูมิใจที่ทำได้ทำงานก่อสร้างให้ท่านผู้ชมได้อยู่ตึกใหญ่ๆ บ้านใหญ่ๆ หรูหราเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนร่วม เจ๊แดงไปทำความสะอาด เจ๊แดงก็ดีใจ มีความรู้สึกประทับใจในงานรับปริญญาจั่งซี้ เราไปเก็บกวาดทำความสะอาดเนาะ โอ้ย รู้สึกว่าเจ้าของได้ซอยเหลือสังคม นี่คุณค่าของเจ๊แดงอยู่ตรงการทำงานเอง แต่ก่อนบ่ฮู้จักคุณค่าของตัวเองดอกค่ะ ทำนากิน ทำนากินขายข้าว พอได้ไปทำงานตรงนั้น อุ้ย เราก็มีประโยชน์นี่นา เรามีประโยชน์ต่อสังคม โดยการทำช่วยเหลือ เฮาทำให้เพิ่น เฮาก็ได้เงินมา ทั้งได้เงิน ทั้งได้ทำประโยชน์ เจ๊แดงคิดจั่งซี้เนาะ ทำความสะอาดให้เราก็มีคุณค่านะ ได้ทำตึกใหญ่ๆ ให้เขาสะอาดสะอ้าน ผู้บริหารใหญ่ๆ ถ้าไม่มีเรา เขาก็อยู่อย่างฮกๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม อุ้ย เจ๊แดงคือเว้าหลายแท้ เอา ไปฟังสรุปหวยนำกันค่ะ สั่งซื้อครีมได้เด้อค่ะ ครีม บำรุงผิวหน้าดูอ่อนกว่าวัยคือเจ๊แดงอย่าว่าเจ๊แดงย่ายนี่ย่องแต่เจ้าของเอ้าอ้าวพอจะได้ย่องบ่ย่องสิได้ขายครีมบ่งามอีหลีเนาะ <laughs> สบู่ลดฝ้าค่ะท่านผู้ชมคันเจ้าของใส่บ่งามแล้วสิมาตั๋วท่านผู้ชมได้จังไดรับรองเจ๊แดงบ่เคยไปดึงหน้าทำหน้า อะไรทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะไม่เคยเลยค่ะเนาะหน้าสดๆเลยเจ๊แดงว่าไปดึงหน้าระวังเด้อจังซั่นจังซี่ผู้มาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ขอบอกค่ะบ่ได้กินเงินเจ๊แดงดอก เนาะค่ะเอาเจ๊แดงก็บ่กล้าดอกมีภาวะทางด้านหัวใจแต่ฉีดยาก็ยังบ่กล้าอยู่ มีโรคประจำตัวคือหัวใจเราจะไปทำนู่นทำนี่กินยาวอร์ฟารินอยู่มันทำไม่ได้กับกินยาความสวยความงามก็กินไม่ได้อยากจะกินจะตายคอลลาเจนคอลลาเจนนะ ถ้ากินนี่เจ๊แดงยิ่งจะสวยจะสาวกว่านี้เนาะถ้ากินยาได้เนาะเจ๊แดงกินยาอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับการบำรุงคอลลาเจนอะไรต่างๆเนาะค่ะเนาะเอา ไปฟังสรุปหวยนำกันเอ้าท่านผู้บริจาคมาเว้าแล้วเว้าเลย ท่านผู้บริจาคมา ก็ขอขอบคุณมากๆทั้งการถมทรายทั้งการ ทำบุญกฐินเนาะค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ขอให้ท่านได้รับพรถูกหวยรวยๆไปนำกันสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำลิดผลขอให้มีอยู่มีกินมีความสุขอยู่ทุกเมื่อเนาะค่ะเนาะสาธุ จงสำเร็จเนาะค่ะท่านผู้ชม พรนี้จงสำเร็จแก่ท่านผู้ชมด้วยนะคะไปฟังนำกันเลยค่ะสรุปหวยเนาะ เริ่มต้นที่เซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ เซียนหนองคายเนาะ เพิ่นก็ให้ตัวน้อยหน่อยเซียนหนองคาย เซียนหนองคาย นี่ค่ะเจ๊แดงเขียนตัวใหญ่721 705นี่ต้องเข้าตลอดค่ะเข้าทุกงวดเลยภาวนาให้1ให้015สาธุสาธุ นี่ค่ะเพิ่นจับคู่ให้79 70 50 51 92 95นะคะตามใจชอบเลยนี่คือหวยบนของเซียนหนองคายค่ะ แคปหน้าจอค่ะ วันนี้คงเอาไม่กี่คนเจ๊แดงยากยากบุญกฐินเนาะค่ะเนาะ6ตัวนี้ต้องมาค่ะ6ตัวนี้ต้องมาแน่นอนเลย มาทั้ง3ตัว มาทั้งบนทั้งล่างด้วยมา2ตัวด้วยนะ ประวัติที่เขาเคยเขามาแล้วเนาะ แล้วก็3ตัวนี้ค่ะ192 752เนาะค่ะเพิ่นจับคู่ให้บาง จะบ่ถูกแล้วค่ะแต่ถ้าเราซื้อในนี้จับคู่เอาแล้วน่าจะถูกนะคะเนาะ แล้วก็หวยคุณกัลยาเนาะค่ะเนาะ หวยคุณกัลยา นี่ค่ะ หวยคุณกัลยา บน 8 กับ 9 51 61 52 62 851 852 862 861 961 951 952 962 ค่ะท่านผู้ชม นี่คือบนนะคะ ล่างวันนี้ล่าง 2 กับ 7 ค่ะ 21 23 27 47 07 70 74 75 ถ้า 2 มานี่เนาะ 21 23 27 ถ้า 4 ก็มา 47 ถ้า 0 ก็มา 07 ถ้า 7 ก็มา 70 74 75 นะคะ เจ๊แดงบ่ได้ซื้อ 75 นะ ซื้อแต่สามตัวนี้ละค่ะ 1 2 3 4 เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ เอาจักหน่อยค่ะ ห้าผีนามาบอกนี่ 91 50 ผีนามาเข้าฝันงวดก่อนมันบอก 27 72 กับอัน 838 ตรงๆ เนาะค่ะ สองตัวถูกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เพิ่นก็ 91 กับ 50 ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหวยช่าง งวดก่อนเพิ่นเข้า 38 ตรงนี้เลยค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ เนาะ จะชอบถูกแต่ตัวแรก 38 งวดก่อนนู้นก็เข้านะ งวดก่อนนู้นบ่เข้า งวดก่อนนู้นเข้าค่ะ สลับกัน งวดที่แล้วเข้า 38 อยู่ตัวแรกเลยนะคะ หวยช่างแคปหน้าจอไว้ค่ะ มันอาจจะหลายตัวเลยค่ะ เลขหลักสี่ เลขหลักสี่นะ มีสี่หลัก มีหลักสี่ หลักสาม หลักหก หลักแปด หลักเก้านะ ก็มี 4774 6226 3663 4664 7337 8448 9229 3993 4994 8998 เผื่อดลใจนะคะ หวยพ่อพรบ้านดุง เพิ่นได้ทำการสึกไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ หลวงพ่อพรนะ เพิ่นสึกออกมาเป็นฆราวาสแล้ว นี่งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าตรงๆ ค่ะ 72 งวดนี้เพิ่นก็ยังมาให้ 72 อยู่คือเก่าเนาะค่ะ งวดก่อนเด่น 2 กับ 7 เพิ่นให้ 72 งวดนี้เด่นวิ่ง 7 กับ 2 เพิ่นให้ 472 427 แล้วก็ 27 ตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ ตัวรองก็ 49 รองท้ายสุดก็ 48 <coughs> รองเด่นค่ะ <coughs> บนเนาะค่ะเนาะ ขอประทานโทษ ประทานอภัยนะคะนะ แล้วก็ข้างล่างนะ มีในนี้ซื้อเลย 1 3 6 8 6 วิ่ง 6 กับ 8 นะ มาจับคู่ 1 กับ 2 กับ 3 นี่ค่ะ 6 6 1 6 2 6 3 8 1 8 2 8 3 นี่ เอาตัวนี้มาจับเนาะ สาธุให้ออกตัว เฮาซื้อหลายๆ เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาพิจารณาเป็นแนวทาง ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ มาต่อที่หวยปู่สำนักสงฆ์ค่ะ เลขฝัน 750 50 70 สั่งจอง อ๋อ เลขฝันเพิ่น 51 เด้อค่ะ 51 50 แม่วัดมาบอกเฮาแค่ 50 70 นะ ที่จริงมันมี 51 นำเด้อค่ะ 51 นำเนาะ ที่เลข <coughs> ขอโทษค่ะ อันนี้ที่เลขเพิ่นซื้อ เพิ่นมี 51 นำค่ะ ตามเพิ่นฝันที่เพิ่นเล่าให้เจ๊แดงฟังนะ 51 50 แล้วก็ 70 ซื้อนะ นะคะ นี่เนาะ เลขปู่สำนักสงฆ์ นี่คือหวยพ่อใหญ่เที่ยงเนาะค่ะ พ่อใหญ่เที่ยงเพิ่นก็เข้าบ่อยเด้ เด่นบนที่ 7 เนาะค่ะ เด่นล่างที่ 2 25 26 ข้างบน 047 740 เพิ่นบ่ได้ลอกไผเด้อค่ะ เพิ่นเริ่มให้ตั้งแต่มื้อแรกเลยเนาะ 74 74 74 74 เจ๊แดงวงไว้แต่ 74 สองเที่ยพุ้น 74 47 แล้วก็ 48 49 40 สี่ลง 40 ตัวเด่นคือตัวนี้เนาะค่ะ 047 740 นะคะ เอาถูกหวยรวยๆ ไปนำกันค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย ปู่ 38 นะ มื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนแปลงก็บ่ฮู้ล่ะ เจ๊แดงเพิ่นให้เจ๊แดงมา 567 ต้องมา 59 79 579 แล้วก็ข้างล่างบ่มี 6 บ่ได้เงินเพิ่นว่า 6 ตัวเดียวค่ะ 6 ตัวเดียวเนาะ 6 ตัวเดียว เลขปู่ 38 นะคะ อันนี้เลขอาจารย์น้อยกันทรวิชัยค่ะ เต็ง 8 มางวดนี้ 8 นี่ เลขสูงเลขเพิ่น 89 86 80 82 81 79 76 78 72 73 เนาะค่ะเนาะ กัน 83 ยังจะมาอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อ๋อ ฮานอยเพิ่น ฮานอยมื้อนั้นเข้าบ่เนาะ ที่เพิ่นให้เนาะ แต่ว่างวดก่อนนี่เข้าอยู่ วีคก่อนน่ะ แม่สารคามค่ะท่านผู้ชม 75 75 แล้วก็ 53 สี่ตัวเท่ากับสามตัวเด้ค่ะ 753 มีไผสิจัด เจ๊แดงบ่ได้ซื้อเด้อค่ะ บ่ได้ซื้อ เดือนสกาวเพิ่นมักหลายตัวนี้เนาะ มี 35 ตัวเด่นเลย ฟันที่ 35 ฟันที่ 35 เนาะค่ะเนาะ บนเพิ่นให้ 879 อันนี้ล่างบ่ อ๋อ เลขคนละเจ้าบ่ หรือเจ้าเดียวกัน อ๋อ บนเพิ่นน่ะมา 59 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สิบ่เบิดละบ่ ยังไผอีกเนาะบัดนี้เนาะ นี่เลขปู่ 40 ค่ะท่านผู้ชม ไผๆ ก็รู้ละเนาะ 162 63 635 เด่นสุดคือตัววง 36 วงตัวไหนออกตัวนั้นเนาะค่ะ เลขบนคือ 15 ค่ะ 915 นะคะ ปู่ 40 มา โด่งดังไปทั่วประเทศ บ่รู้ว่าจะมีขายหรือว่ามีขายเนาะค่ะเนาะ อ้าว ขอให้รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ มาที่สุดท้ายค่ะ รถป้ายแดงเดือนสกาว งวด 1 พฤศจิกายน ลูกกุญแจเนาะค่ะ 304435 ลูกกุญแจเนาะค่ะ ได้ออกฮานอยไปเรียบร้อย แล้วก็ 05 ได้ออกลาวไปเรียบร้อยเนาะ ทะเบียนรถป้ายแดงก็คือ 2150 เป็นที่ถูกอกถูกใจเดือนเจ๊แดง 150 เนาะค่ะ แล้วก็ 215 150 ตัวเด่นเลยนะคะ แล้วก็ 015 เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาลำลำรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2564 ขอท่านผู้ชมทางบ้าน จงมีแต่สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อันตรายใดๆ ทั้งปวงเนาะ อวยพรให้ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านให้ถูกหวยรวยๆ ไปนำกัน ในเฮนำกันวันที่ 1 นี่ เจ๊แดงจะสิลงบุญกฐินก่อน มื้อคืนก็ไปเฝ้าบุญกฐิน งานกฐินเบิดคืนเนาะค่ะเนาะ สอดแจ้งจังมา <laughs> ไปนั่งไปนอน ไปเฝ้ากองกฐิน มื้อบ่ายนี่ก็สิแห่เข้าวัด พรุ่งนี้ทอดถวายด้วยกันนะคะ เงิน FC ท่านผู้ชมนี่ มีมาประมาณ 30,000 บาทค่ะ รวมกัน เข้าๆ เนาะค่ะเนาะ ประมาณ 30,000 บาท อันนี้ก็รวบรวมได้ 22,000 อันนี้ก็ 4,000 กว่าเนาะ ประมาณเกือบ 30,000 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เกือบ 30,000 เอาท่านผู้ชม ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะ วันที่ 1 เจอกันใหม่ค่ะ ว่าจะเก็บบรรยากาศภาพมาเห็น จักสิเก็บได้บ่ได้เนาะค่ะ ถ้าเก็บได้ก็ส่วนใดส่วนหนึ่งก็สิเก็บมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ คนหลายอาจถ่ายทำลงไปอาจสิบ่เหมาะสมเนาะค่ะเนาะ พบกันลุ้นหวยวันที่ 1 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย